หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
กลางสารออกตก การท่องเที่ยว
ไปไป
งานยังมีคูปองโชคจากผู้
หล่ออยู่คนเดียวเลยนะเรา
ใช้ไฟฟ้ามากและพิเศษ ที่ท่องเที่ยวของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระนองครับวันนี้ฝูงนกบินอิสระนะครับมาจากหลายๆจังหวัดหลายๆที่นะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาสู่จังหวัด
เย่หน่อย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  สวยสวยครับ
โอเค
ไม่ไล่เหรอ เฮ้ย
ขออนุญาตจอดรถตรงนี้เลยนะฮะ